ชน รวมทั้งหมด สี่สิบสี่ รายนะครับ ได้แจ้ง เป็นชาวบ้าน ดอนขี้เหล็กนะครับ ว่าได้รับความเดือดร้อนจาก ปัญหาน้ำท่วม สืบเนื่องของที่มาที่ไปของปัญหา แล้วก็สามารถที่จะเสนอแนะแนวทางแก้ไขเลยก็จะเป็นการที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจาก อะไรอย่างไรแล้วก็ แล้วก็ พอจะมีแนวทางบรรเทาให้กับพี่น้องประชาชนการประชุมเนื่องจากว่าประชุมเป็นครั้งแรกนะครับ ต่อไประเบียบวาระที่สาม เชิญ
ทางหน่วยงานรายงานข้อเท็จจริงนะครับ หรือผลการดำเนินการที่เกี่ยวข้อง
ตามเรานะ มีท่านรองนายกเข้าร่วมท่านผอช่างเข้าร่วมและก็เลขาเข้าร่วมนิติกรเข้าร่วม เข้าร่วมกันพร้อมนะครับสำหรับท่านนายกนั้นติดภารกิจไปประชุมที่คือเป็นบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มนะครับ ซึ่งเป็น ตำบลท่าข้ามกับตำบลพะวงนะครับ รอยต่อที่เป็นก็อยู่ในบริเวณสีเหลืองกับสีส้ม สำหรับบริเวณสีของระหว่าง จากคูณคนนี้กับ ชาวบ้านผู้ร้องนะครับ เพื่อจะขุดลักษณะเป็น ดิน เป็นทางทางสูงประมาณร่วมๆสวน ร่องร่องระบายน้ำที่ขุดเอาไว้แล้วก็ไหลลงทาง ทางด้านล่างของแกนะครับ ก็ลักษณะที่เกิดจะเป็นเหตุอย่างนี้นะครับส่วนรายละเอียดของ ขุดนะครับก็ได้มาพบกับท่านนายกนะครับ เล่าเหตุการณ์แล้วก็นะครับ ก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็ทางจากกูลก็ได้เอารถแมคโครไป ไปเกลี่ยนะครับไปเกลี่ยในประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่าเวลาขุดดินขึ้นมา
ในในโครงการนะครับแต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นร่องเล็กๆจากการ ตีดินขึ้นมาเพื่อทำถนนดินนะครับ และทีนี้เมื่อเกิดการขุด
ในในในขั้นตอนของการ จัดสรรยังยังไม่มีการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ออกปี สี่สิบเจ็ด และมีการรังวัดแบ่งแยก ปี
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา ถ้าในกรณีเคสปภต้องมีส่วนเข้าไปร่วมในเรื่องของการบรรเทา นะครับทั้งในช่วงก่อนเกิดเหตุและขณะเกิดเหตุนั่นหมายความว่าถ้ามีภัยขึ้นมาแต่
ใหญ่ครับ
กราบเรียนท่าน ประธาน
ไม่หน่อยไม่หน่อย คนอื่นจะได้ยินด้วย
ผู้ร้องนะครับวันนี้ทราบว่ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวข้อมูลรับฟังข้อมูลอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ที่ว่าไม่ทราบว่าเขาเว้นไว้ทำไมนะคะ ว่าทำไมที่เขาไม่ถมให้มันเสร็จเรียบร้อย แต่ไอเราเข้าใจนะคะว่าทางอบตท่าข้ามได้แจ้งไปแล้วว่า ตอนนี้เขาดำเนินการไปแล้วบางส่วน แต่เราข้องใจอยู่ที่ส่วนนี้ค่ะ ว่าทำไมถึงยังถมไม่เสร็จ และจะถมไม่เสร็จประมาณวันไหนวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้ฤดูฝนแล้ว แล้วฝนมันก็จะมาว่า จ่าเขามีบ้านจัดสรรอยู่ นะคะเขาทำบ้านจัดสรรอยู่ แล้วก็น้ำอ่ะเข้าออกไปของเขาเขาเลยเลยขุดมาทางเป็นทางระบายน้ำเมื่อก่อนเขาปลูกยางพาราค่ะ แล้วก็ก็มาขุดขุดแล้วก็เจ้าของสวนเนี่ยค่ะเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเจ้าของสวนที่ได้รับผลกระทบ
แล้วพอมาเห็นว่าเอ๊ะก็สงสัยว่าเอ๊ะมันอยู่มาตั้งนานเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ พอไปดูอ้อต้นมันอยู่ตรงนี้นี่เอง คือมันมีทางช่องปล่อยน้ำซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีร่องน้ำพอมันมีการขุดร่องน้ำเกิดขึ้นน้ำมันก็ไม่ไหลไปทางอื่น คืออาจจะไหลไปบ้าง แต่ตรงนี้มันเป็นช่องทางมันใหญ่น้ำก็คือแห่มาทางฝั่ง ฝั่งฝั่งฝั่งปลาย
แล้วก็ ท่านคุณจ๋าเนอะคุณจ๋าไปซื้อมาแล้วก็ ปลูกยางพอ